โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็ผมจะนำเสนอการรีวิวรองเท้าเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มีรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจเช่นเดียวกัน อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะครับ อย่างที่เห็นกันว่าผมจะเอารองเท้าระดับตำนานอย่าง Air Jordan มารีวิวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แน่นอนว่าตัวนี้มีความน่าสนใจมาก เพราะว่าเป็นตัวแบบ โอ จี หนึ่งเก้าแปดห้า เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนอื่นต้องเปิดกล่องให้ดูก่อนนะครับ นี่ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้ทำออกมา Limited Edition แน่นอนว่าจะมีความพรีเมียม มาดูกันที่ของแถมกันก่อนแล้วกันนะครับ จะเรียกว่าของแถมก็ไม่ถูกเดียว เพราะเราก็ซื้อมาคือเป็นถุงผ้านะครับ อ่า เห็นว่ามันมีสองถุงเลยทำไมต้องสองถุงก็คือใส่ข้างละถุงเลยนะครับ สามารถเอารองเท้าเนี่ยใส่ข้างละถุงได้เลยนะครับ นี่เป็นถุงผ้า เป็นผ้าเหมือนผ้ากำมะหยี่นะฮะ ถ้าได้ลองสัมผัสดูนะครับ นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่จะมีเชือกรัดนะครับที่เป็นมีปลายเป็นเหล็กด้วยนะครับอ่าแล้วก็แน่นอนว่าตรงถุงเนี่ยจะมีสติกเกอร์เพื่อบอกรหัสนะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงแปะตรงถุงนะครับ เป็นรหัสที่บอกว่าเป็นคู่ที่เท่าไหร่ในทั้งหมดก็คือ สองหมื่นสามพัน คู่นั่นเองที่ถูกผลิตขึ้นมานะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบสี่ นะครับ ก็จะเป็นหมายเลขลำดับนะครับของของรองเท้าคู่นี้นะครับ นี่ให้ดูชัดๆนะครับ ทีนี้ก็มาถึงการดูรองเท้าบ้างนะฮะ นี่ตัวกระดาษห่อเนี่ยจะเป็นรูป Jumpman กับตัว Wing นะฮะที่เป็นโลโก้นะครับ ก็จะแตกต่างนะครับ นี่เป็นคู่สี black red นะครับ black red แต่ทางชื่อรุ่นเนี่ยก็คือ Varsity Red นั่นเองนะครับ สีสันนี่คือเป็นคู่สีที่ค่อนข้างลงตัวมากๆเลยสำหรับส่วนตัวนะครับ เนื่องจากเป็นเขาเรียกเป็นสีประจำตัวของ Michael Jordan นั่นแหละ ดำแดงขาวนะครับ ทีมชิคาโกบูลนะครับ ก็หลายท่านคงจะทราบกันดีว่าความน่าสนใจนั้นเป็นยังไง สามารถหาดูประวัติเพิ่มเติมของทาง Michael Jordan ได้ที่สารคดี The Last Dance นะครับ ก็จะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของตัว Michael Jordan นะครับ ซึ่งนี่เป็นอีกหนึ่งรายละเอียดที่มาพร้อมกับรองเท้ารุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็นป้ายแท็ก Michael Jordan กระโดดจัมป์นะครับ เพื่อจะ dunk อยู่ข้ามเมืองชิคาโกเลยนะครับนี่ background ข้างหลังจะเป็นรูปเมืองชิคาโกนะครับ แล้วก็เป็น Michael Jordan ในยุคแรกๆนะครับ ช่วงปีแบบหนึ่งเก้าแปดห้าอะไรอย่างนี้นะครับกำลังกระโดดจัมป์เลย แล้วก็ได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของ Jumpman Air Jordan ยี่สิบสาม จนถึงทุกวันนี้นั่นเองนะครับ เรียกว่าเป็น อ่ารายละเอียดที่น่าสนใจมากๆ ถ้าดูประวัติการเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์ของทาง Michael Jordan เนี่ย ถ้าทราบกันดีก็คือตั้งแต่สมัยนั้นนะฮะเขา เหมือนเข้ามาเพิ่งย้ายเข้ามาในทีมชิคาโกนะครับ จาก ยู เอ็น ซี นะครับ จาก University of North Carolina เทรดเข้ามานะครับ แล้วก็กลายเป็นดาวรุ่งที่หลาย ๆ ท่านจับตามอง แต่ในช่วงเวลานั้นเองเนี่ย มีนักบาสหลายคนที่เป็นระดับตำนานอยู่ก็คือพวกแบบเมจิกจอห์นสันแลร์รี่เบิร์ด ด็อกเตอร์เจ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางรองเท้า Converse นั่นเองนะครับ ช่วงนั้นก็จะเป็นเหมือน Converse Weapon นะครับ แต่ทางเอเจนต์ของทาง Michael Jordan เองเนี่ยเขาก็ก็มีการเข้าไปพูดคุยนะครับ ทางแบรนด์ Converse เนี่ยเขาก็รู้สึกว่า เอจอแดนเนี่ยจะสามารถสร้างชื่อเสียงโด่งดังได้กว่านักบาสระดับตำนานที่เขาเป็นพรีเซนเตอร์อยู่แล้วได้หรือไม่นะครับ ตอนนั้นทางแบรนด์ยังกังขาอยู่ ซึ่งส่วนตัวจอแดนเองอ่ะแบรนด์ที่เขาชื่นชอบก็กลับกลายเป็น Adidas ด้วยซ้ำนะครับ แต่ท้ายที่สุดนะครับทางแบรนด์อย่าง Nike เนี่ยเขาก็ แสดง statement ความต้องการที่แบบแน่นอนมั่นคงมาก เสนอเงินให้ทาง Michael Jordan นะครับเข้ามาเป็นพรีเซนเตอร์โดยการเข้ามาคุยกับทางพ่อแม่ของเขาก่อน แล้วก็มีการ convince กันนะครับ ซึ่งท้ายที่สุดทางจอแดนก็ตกลงเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับ Nike นะครับ แล้วก็คลอดรองเท้ารุ่นระดับตำนานขึ้นมาอย่าง Air Jordan นั่นเองนะครับ เรียกว่า เป็นการเลือกที่ถูกมาก ๆ เลย เพราะว่า ตัว Michael Jordan เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็สร้างชื่อเสียงสร้างผลงานได้อย่างดีมากๆทำให้ยอดขายของรองเท้าเนี่ยเติบโตตามขึ้นไปอีกด้วย จนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยเรียกว่าเขากลายเป็นไอคอนของ Nike Jordan ไปแล้วนะครับ ต้องบอกก่อนอันนี้เรานอกเรื่องซะนานนะครับ อันนี้เดี๋ยวกลับมาดูที่รายละเอียดของรองเท้ากันดีกว่านะครับอ่า ตัวนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเชือกนะครับ เชือกสีแดงนะฮะ เป็น ตัวที่ร้อยมาให้ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีอีกเชือกอีกสีหนึ่งก็คือสีดำนะครับ ที่ทำแถมออกมาสามารถเลือกใช้สีไหนก็ได้แล้วแต่ชอบนะครับ อืม ตัวรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็น งานค่อนข้างเนี้ยบเลยเป็นหนังนะครับ swoosh นี่รอยเย็บต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบ สีดำคาดตรงนี้แล้วนอกนั้นก็จะเป็นสีแดงนะครับ ก็คือตามสีรองเท้าเลยพื้นก็จะเป็นสีแดงนะครับ โอเค ตัว wing นะครับ wing ก็จะเป็นการปั๊มลงไปนะครับ ปั๊มแล้วก็มีการลงสีนะครับ รายละเอียดด้านหลังนะครับ เรียกว่า แฟนๆจอแดนน่าจะถูกอกถูกใจเลย เพราะว่าทำออกมาเป็นสีดำสีแดง เรียกว่าการ match mix and match ต่างๆ ก็สามารถทำได้ง่ายด้วยนะครับนี่มาดูรายละเอียด เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจจริงๆ อยากให้เห็นรายละเอียดชัดๆนะครับว่ามันเจ๋งยังไง ราคาของรุ่นนี้ก็ ถือว่ายังยังยังไม่พุ่งมากนะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันสอง นี้แหละนะครับ ออกช่วงตอนกุมภานั่นเองนะครับ แล้วก็มีการ restock ช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมานะครับ ก็น่าแปลกใจเหมือนกันที่บอกว่าเป็น limited edition นะครับ แล้วอย่างนี้ถ้าเขา restock เนี่ยตัว number ที่เขา run ไว้ สองหมื่นสามพัน คู่เนี่ย มันจะมีการเพิ่มจำนวนหรือจะเป็นการปล่อยสต็อกยังไง อันนี้ผมไม่ทราบจริงๆ หรือท่านใดถ้าทราบก็สามารถแจ้งคอมเมนต์กันมาได้นะครับ เพราะอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆว่าจำนวนที่แท้จริง exactly แล้วเนี่ยว่า มันมี สองหมื่นสามพัน คู่จริงๆ หรือไม่นะครับ ถ้ารวมกับตอนที่ restock แล้วนะครับ อย่างที่บอกครับว่าถ้าใครชื่นชอบ รองเท้า Air Jordan นะฮะ Air Jordan วันเนี่ยก็ถือเป็นรองเท้าระดับตำนานนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าใคร ชื่นชอบอยากศึกษา เกี่ยวกับแบรนด์ของ Nike เนี่ยก็แนะนำหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับ นี่เป็น Shoe Dog นะครับ เป็นหนังสือที่เป็นเรื่องราวประวัติของทาง Nike ต่างๆนะครับ ตั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่บุกเบิกขึ้นมาจนถึงปัจจุบันที่ประสบความสำเร็จนะครับ อย่างยิ่งใหญ่จนถึงวันนี้นะครับ วันนี้ก็ สามารถหาอ่านได้นะครับ ยังมีขายอยู่นะครับ เรียกว่าเป็นเนื้อหาที่เข้มข้นมากๆเลย ผมก็ยังอ่านอยู่ยังไม่จบนะครับ โอเค ผ่านพ้นกันไปอีก หนึ่งคู่นะครับ เป็นรองเท้า Air Jordan วันนะครับ Varsity Red รูป Fit Pic เดี๋ยวหามาให้ดูกันนะครับ ถ้ายังไงอยากให้ผมรีวิวอะไรสามารถแนะนำกันมาได้นะครับ ก็วันนี้คงต้องลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ ช่วยกด subscribe ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ จะขอบคุณอย่างมากเลย แล้วกลับมาพบกันใหม่อีกครั้งหนึ่งในตอนต่อไปนะครับ ว่าผมจะเอาอะไรมานำเสนอ จะเอาคอนเสิร์ต จะเอารองเท้า จะเอาสินค้าอะไรมานำเสนอ รอติดตามได้ วันนี้ผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ